มันน่ารัก น่ารักมาก น่ารักแบบตะโกน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้านี้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกรุกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหมดที่มีนะคะ ก็จะมาเล่าว่าแต่ละใบเนี่ยการใช้งานเป็นยังไงคุ้มหรือเปล่าจุได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปติดตามชมกัน หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหากระเป๋าแบรนด์เนมสักใบที่เหมาะกับเราจริง ๆนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมเลย แล้วก็เพิ่งจะมารู้จักกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยก็เมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมานี้เอง จริง ๆ แล้วเราเป็นคนที่ใช้กระเป๋าทุกอย่าง เราเป็นคนที่ชอบแฟชั่นมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าแฟชั่นมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของแพง ก็มาถึงจุดหนึ่งที่อายุเราก็มากขึ้นด้วย แล้วก็เราก็สามารถที่จะหาเงินได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีกำลังที่จะซื้อของแบรนด์เนมนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อแบรนด์เนมขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกจากวงวานของแบรนด์เนมได้เลยนะคะ แต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันของมัน แล้วก็เราก็คิดไว้แล้วว่า มันเหมาะกับสถานการณ์ไหน มันเหมาะกับ occasion ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมาไล่ให้ฟังเลยว่าเราเนี่ยซื้อตัวไหนก่อนตัวแรกนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับกระเป๋าที่เราซื้อใบแรกนะคะ ทายกันก่อนว่าเราซื้อใบไหนใบแรกตึงอันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าใบแรกที่เราซื้อมานะคะ จริงๆกระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นตัวที่หายากมากเพื่อนๆ ก็คือแบบ out of stock ตลอดเวลานะคะ เป็นใบที่ celebrity หลายๆ คนเนี่ยเขาใช้กันนะคะ แล้วก็ดังมากๆอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อ 2 ปีที่แล้วมั้ง แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยใบนี้ต้องโดนแล้วไหม แล้วก็ด้วยราคาของมันณตอนนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็คือไม่ได้เป็นราคาที่แรงจนแบบว่าจนเกินไปที่สามารถจะเอื้อมถึงไม่ได้เลย เราก็รู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าจะลองซื้อใบนี้มาดูดี กระเป๋าใบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีความวินเทจมากๆ แล้วก็เป็นกระเป๋าแบบที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันค่อนข้างดีนะตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นแบบ shoulder bag นะคะ ก็เป็นกระเป๋าสะพายข้างที่ตอนนี้เนี่ยก็คือดังฉุดไม่อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราได้มาจากเว็บไซต์ข้างนอกนะคะ ชื่อ StockX นะคะ ที่อเมริกาเนี่ยก็จะขายพวกรองเท้าแบรนด์เนมหรือว่ากระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆนานา ถ้าหายากๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูในเว็บไซต์นั้นได้นะ ก็คือค่อนข้างที่จะหาง่ายกว่า แต่ราคาก็อาจจะสูงกว่า ใบนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย ใส่กระเป๋าตังค์ใส่โทรศัพท์มือถือได้ ลิปสติกเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆก็ยังได้อยู่นะคะ มีช่องเล็กๆด้วยเอาไว้ใส่การ์ดใส่ใบเสร็จอะไรประมาณนี้ ก็เหมาะกับสาวๆที่ไม่ชอบแบกของเยอะ ราคาในตอนแรกเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าดอลนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าณจุดนี้เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นไปเป็น 1,200 ดอลเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นใบที่ชอบมากๆ เพราะว่าสามารถที่จะแต่งตัวได้ทุกแนวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น casual หรือว่า formal นะคะ ก็สามารถที่จะแต่งลุคนี้ให้ match กันได้นะคะ ใบนี้เนี่ยลืมบอกไปว่ามันเป็นตัว canvas นะคะ ซึ่งจากที่ใช้มาเนี่ยใบนี้เนี่ยเป็นใบที่ค่อนข้างทนนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็อะไรใด ๆ เลยนะ ต่อมานะคะก็จะต้องมาพูดถึงกระเป๋าที่เอาไปใช้ในการทำงานนะคะ ตัวที่เราใช้ไปทำงานบ่อยๆ ทุกวันเนี่ยก็คือตัว Longchamp ตัวนี้นะคะ ใบนี้เนี่ยเป็นใบที่เราทำ What's in my bag ไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะกลับไปดูได้นะ เป็นใบที่ใช้จริงทนมากแล้วก็ถึกจริงๆ แล้วก็สามารถใส่ของได้เยอะมาก จุของได้เยอะมากๆ เวลาเราไปทำงานเนี่ยเราใส่ของจิปาถะใส่ของทุกอย่าง ตอนนี้ยังใส่ของที่ใช้เอาไปทำงานอยู่เลย ก็คือมีแฟ้มมีสมุด มีกระเป๋า มีน้ำเครื่องสำอางอย่างเงี้ยก็ใส่ไปเป็นถุงเครื่องสำอางอย่างเงี้ยนะราคาดีมากๆ แล้วก็ด้วยความที่ material ของเขาเนี่ยเป็นไนลอนนะคะ ก็สามารถที่จะทนน้ำทนฝนอะไรอย่างเงี้ยได้ ซึ่งเราชอบมากๆ เพราะว่าที่นี่ในออริกอนนะคะ ฝนตกตลอดแล้วใบนี้เนี่ยตอบโจทย์จริง ๆนะคะ ที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมันมีซิปให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆกระเป๋าที่มีซิปเนี่ยก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่มีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้ใช้เฉพาะเวลาที่ไปทำงานด้วยนะ เวลาไปเที่ยวต่างๆเนี่ยเราก็เอาใบนี้เนี่ยไปเป็นใบที่แบบใส่ของทุกอย่าง ต่อมานะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยจากที่เพื่อนๆทุกคนอาจจะได้เห็นคลิปกันไปแล้วนะคะ เราได้เริ่มทำงานเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากหากระเป๋าไซส์ขนาดปานกลางที่พอที่จะเอาไปทำงานได้นะคะ เราก็เลยได้ใบนี้มา ซึ่งใบนี้เนี่ยเป็น Tory Burch นะคะ เป็นใบที่สามารถสะพายไหล่ได้ แล้วก็ถือเป็นแบบ top handle ก็ได้นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราชอบทั้งสองแบบเลย ความยาวของสายสะพายเนี่ยถือว่าดีมากๆเลย เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยาวเกินไป แล้วก็ไม่ได้สั้นเกินไป คือมันน่ารักอะเรารู้สึกว่าชอบ แล้วก็มันแบบเป็นตัวเรามากเลย คือแบบเป็นอะไรที่แบบดูมินิมอลป่ะ แล้วก็แบบคลาสสิกสไตล์ของเขานะคะ ก็เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันคล้ายๆกับกระเป๋าอะไร เพื่อนๆรู้อยู่แล้วแหละ มันคล้ายๆกับกระเป๋า Hermes นะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย สไตล์นี้มันได้ว่ะ แล้วก็ไม่ได้แพงมากด้วย ใบนี้เนี่ยซื้อมาประมาณ 600 กว่าดอลนะคะ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยก็คือตัวหนังของเขานะคะ เป็น smooth leather นะคะ ซึ่ง smooth leather เนี่ยก็คือถ้ามีการขีดข่วนนิดหน่อยก็คือจะเห็นชัดมากเวอร์นะคะ ก็ต้องระวังกันนิดนึง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าตัวหนังถ้ามันเป็นหนังที่เป็นแบบหนัง smooth นะคะ มันก็จะค่อนข้างที่จะดูแลยากนิดนึง สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งสำหรับใบนี้นะคะ ก็คือมันอยู่ทรงตลอดเวลาจากที่เพื่อนๆเห็น คือมันไม่มีแบบย้วยไม่มีอะไรเลย ก็สามารถที่จะปิดแบบนี้ได้ ใช้กุญแจ กุญแจเนี่ยเป็นตัว unlock นะคะ เพื่อที่จะเปิดกระเป๋า ซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยชอบ มันเป็นแนวแบบกิ๊บเก๋ สามารถที่จะหยิบไปใช้กับทุกลุคได้อีกแล้วอะดูดิณจุดนั้นเนี่ยเราก็ได้เข้าไปในวงวานของแบรนด์เนมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆบวกกับเราเนี่ยเป็นติ่งของ Blackpink ใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะดูอะไรที่member ของเขาใช้เยอะๆนะคะ แล้วเราก็มาเจอตัว YSL 2 ตัวนี้นะคะ ซึ่งโรเซ่เนี่ยเป็น ambassador ของ YSL นะคะ สิ่งที่เราได้มาก่อนเนี่ยก็คือตัวนี้เลย ซึ่งเขาเรียกว่า envelope wallet มั้ง ซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่ารัก น่ารักมาก น่ารักแบบตะโกน คือแบบมันดี เป็นคนหนึ่งเลยนะที่ไม่ชอบกระเป๋าแบบกระเป๋ายาวอะ่ะ เป็นแบบกระเป๋าเขาเรียกว่าอะไร long wallet ปะซึ่งเรารู้สึกว่าแบบนั้นอะมันเถอะทะ มันไม่สามารถที่จะใส่อะไรหลาย ๆ อย่างได้ ซึ่งณวันนี้กระเป๋าแบรนด์ต่าง ๆ เนี่ยกำลังโฟกัสไปที่กระเป๋าที่แบบทำยังไงก็ได้ให้เล็กที่สุดนึกออกปะเราก็เลยรู้สึกว่าการมีกระเป๋าสตางค์เราไม่จำเป็นที่ต้องมีแบบใหญ่มาก หรือไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเล็กมาก คือเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกระเป๋าสตางค์ที่เล็กมากจนเกินไปด้วยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันใส่อะไรมากไม่ได้ เราอะมีกระเป๋าที่เราชอบใช้มากๆ คือกระเป๋าโค้ชที่เป็นแบบเปิดปิดอย่างเงี้ยเป็นซิปนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าใบนั้นอะคือแบบใช้ได้จริงใช้ได้ทนมากๆ เป็นใบที่แบบไม่พังเลยนะ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่มีการ organize อะไรต่างๆ มันไม่มีช่อง ซึ่งอันเนี้ยตัว envelope wallet เนี่ย คือถ้าเปิดเข้ามา มันจะมีช่องของมันอยู่ ซึ่งมันจะมีช่องสองฝั่งช่องการ์ดสี่ช่องนะคะ แล้วข้างหลังเนี้ยตรงเนี้ยมันก็จะมีช่องด้วย ซึ่งเราอะดูตามรีวิวอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นเขาเอาไปสะพายกันอะเป็นแบบว่าเป็น cross body ได้ด้วยอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักมาก ก็เลยเอาตัวเนี้ยมา adapt เป็นแบบว่าสะพายข้างบ้างบางทีด้วยนะ ถ้าใครกำลังมองหากระเป๋าสตางค์ที่อยากจะได้กระเป๋าดีๆ สักใบหนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะคะ อะไหล่เนี่ยก็จะเป็นอะไหล่สีเงินนะคะ แล้วก็ตัวหนังอ่ะจะเป็นตัวหนัง calf skin ซึ่งตัวหนังตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทนทานมากไม่มีรอยขูดขีดเลยนะคะ เราใช้มาได้ประมาณสักครึ่งปีแล้วมั้ง เพราะว่าเราซื้อมาตั้งแต่แบบต้นปีอะแล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรบกพร่องเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันยังคุณภาพแบบ ใหม่ใหม่เอี่ยมอะในระหว่างที่เรากำลังดูใบนี้อยู่อะเราก็แบบแอบไปเห็นเว้ยแบบว่าดูในวิดีโอเยอะแยะไงเราก็แอบไปเห็นตัว Walk อะแบบ Wallet on chain ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบว่าสวยแบบเนี้ยใส่ไปงานได้มันดูดีนะ มันแบบว่าใส่ไปไหนได้นะสะพายก็ได้หรือว่าจะไปอย่างนี้ก็ได้ถอดสายออกก็ได้ ใบนี้เนี่ยเป็น Wallet on chain 9 นิ้วนะคะ ซึ่ง ตัวความหนาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 1.5 นิ้วถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ความสูงเนี่ยก็คือจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปหาดู แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือตอบโจทย์มากๆ อย่างที่บอกไปว่าตัดสินใจเลือกเป็นอะไหล่เงิน พอได้ใบนี้มาเป็นสีเงินปุ๊บ เราก็ซื้อใบนี้เป็นอะไหล่สีเงินมา เพื่อที่จะให้มัน match กันนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีก็คือมันมีช่องใส่การ์ดอะให้เยอะมาก คือแบบเป็น 10 ช่อง เป็นกระเป๋าที่ดูแลง่ายนะคะ ไม่เป็นรอยไม่เป็นขีดข่วนนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยถ้าเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะมี 2 ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีซิปอยู่ตรงกลาง ด้านในสุดเนี่ยก็จะมีช่องการ์ดให้นะคะ ใบนี้เป็นใบที่ชอบแต่ว่ายังไม่ค่อยได้ใช้จริงๆ เพราะว่าใช้จริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ 2 ครั้งได้มั้ง แต่ว่าเราก็แนวเก็บซะส่วนใหญ่ <laughs> จริงๆ ถ้าให้กลับมาคิดดูอีกทีนึงว่าซื้อไหม ก็อาจจะไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าใบนี้เนี่ยยังไม่ได้ตอบโจทย์แบบ ที่เราเป็นแบบ everyday use ของเราได้จริงๆนะคะ ก็เนี่ยแหละเล่าให้ฟังกันเนาะ ต่อมาตัวที่ซื้อถัดไปเป็นตัวไหน น่าจะเป็นใบนี้นะคะของ Celine เราก็ได้เริ่มทำความรู้จักกับ Celine เพราะว่าลิซ่านั่นเองนะคะ ตัวที่เราชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือตัว Ava Bag นะคะ ตัว Ava Bag เป็นตัวที่แบบฮิตฮอตมากๆ แล้วก็แบบลิซ่าใช้จริง จุของได้เยอะ เราก็อยากมีนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเพิ่งมีLouis Vuitton ไปไง คล้ายๆกันปะแบบ shoulder bag นึกออกปะเราก็ได้ใบนี้มานะคะ เป็นใบ basket bag นะคะ เป็นแบบทรงขนมจีบ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ใช่ทรงขนมจีบ คือถ้าเราลูดไปอีกนิดนึงอ่ะ มันก็จะได้เป็นทรงแบบทรงขนมจีบ ปล่อยให้มันแบบ loose อย่างเงี้ย มันก็สวยอยู่นะ ข้างในของใบนี้นะคะ ก็จะไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าว่างเปล่าแบบนี้ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม เพราะว่าเราใช้แทบจะทุกวันเวลาออกไปไหนนะ ใบนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็น everyday use ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังหรือว่าเป็นรอยง่าย เพราะมันเป็นใบที่ทำมาจาก canvas นะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าตัวที่เป็น canvas เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทนนะคะ ไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนต่างๆ ใดๆเนาะ ตัวสายสะพายเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนไซส์ให้เหมาะกับไซส์ของเราได้ด้วยนะคะ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย มันน่ารักจริงๆ ใบนี้ซื้อมาอยู่ที่ 1,250 ดอลไม่มี tax ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เอ้ย มันดี มันต้องจัด Triumph Basket Bag ตัวนี้เป็นใบที่หารีวิวยากมาก เดี๋ยววันหลังจะมาทำรีวิวให้ดูแบบต่างหากไปเลย จะได้ดูว่าเออ มันสามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะ ก็จุใจไปเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าใครอยากได้แบบใส่ของจุๆเนี่ยก็ตัวนี้ไปเลย แล้วใบสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลย Celine belt bag นะคะ เป็นไซส์นาโนนะคะ ซึ่ง Celine belt bag เนี่ยทำออกมาทั้งหมด 4 ไซส์แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะมี Pico Nano Micro แล้วก็มินินะคะ ก็จำชื่อไว้ดีๆนะคะ เพราะว่าตัวมินิเนี่ยไม่ได้เป็นไซส์ที่เล็กที่สุดนะ ก็จะต้องไปจำชื่อมาแล้วก็ดูไซส์ให้เรียบร้อยนะคะ ตัว Celine belt bag ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นคลาสสิกของ Celine เลยนะคะ เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยแม่มันต้องมีสิ่งที่ชอบสำหรับ Celine belt bag ตัวนี้ก็คือแบบมันมีหนวดตรงเนี้ยการเปิดของเขาอะมันก็คือแบบว่ามันคือกิ๊บเก๋อะคือมัน ต้องยัดกระเป๋าแล้วก็แบบว่ามาปิดตรงเนี้ยหรือว่าจะปิดแบบปิดคอมก็ได้ ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยสไตล์มันแบบมันน่ารักดีมันเก๋ๆมันเป็นกระเป๋าสไตล์ที่แบบ timeless ก็คือใช้ได้ตลอด คือแบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะตกรุ่นหรืออะไรนะคะ สามารถที่จะถือเป็น top handle ก็ได้ หรือว่าจะสะพายข้างก็ได้ ซึ่งสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือตัวสายสะพายเนี่ยสามารถที่จะ adjust ได้นะคะ ข้างในสามารถจุของได้เยอะมาก เพราะว่าจากที่เพื่อนๆเห็นคือมันเป็นทรงที่เป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ความกว้างตรงนี้น่าจะเป็นประมาณสัก 3 นิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันกว้างมากใส่ของได้เยอะมาก อย่างที่บอกไปว่าโจทย์ที่อยากได้สำหรับกระเป๋าตอนนี้เนี่ยก็คือกระเป๋าที่สามารถจุของได้จริง แล้วก็สามารถใส่ของเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหน เราต้องสามารถใส่เข้าไปในนี้ได้ นี่เปิดแบบนี้เราก็จะมีซิปอยู่ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะปลอดภัยดีนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบว่างเปล่า หนังข้างในเนี่ยก็จะเป็นหนังกลับนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย ที่เลือกสีนี้มาเนี่ยก็เพราะว่ามันดูแลง่ายด้วยแหละ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันก็เป็นหนังกลับสีเดียวกันกับสีข้างนอกนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าจะหาแบรนด์เนมสักใบเราก็อยากได้ใบที่มันแบบอยู่ได้นานๆ อยู่ทนๆ แล้วก็ดูแลง่าย ๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจเลือกใบนี้มาอีกใบหนึ่งนะคะ ก็กลายเป็นว่างอกมาอีกแล้วนะคะสำหรับ Celine เนาะอีกอย่างหนึ่งเราเลือกใบนี้มาเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราจะซื้อมาขายไปอ่ะมันก็ได้เพราะมันเป็นใบคลาสสิกของ Celine การซื้อแบรนด์เนมสักใบอ่ะเราต้องดูด้วยว่าในอนาคตอ่ะเราสามารถที่จะขายหรือว่าต่อยอดได้ไหมอย่างสีเนี่ยเราได้สีเทามาใช่ปะซึ่งเป็นสีที่เป็นแบบสีคลาสสิกของเขาอยู่แล้วเป็นสี signature ของเขาอยู่แล้วด้วย อันนี้นะคะ ก็ซื้อมาเพื่อเป็นการลงทุนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกระเป๋าทั้งหมดที่มีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบใบไหนเนี่ยก็บอกลงมาคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้รีวิวใบไหนเนี่ยก็บอกมาได้เลยนะคะ จะได้ทำเป็นคลิปแยกให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย